เราอยู่กันไม่นานมากเลย เราอยู่กันแค่ 4 ปี ละมั้ง ช่องนี้อยู่มาแค่ 7 เดือนเองอ่ะ ย้ายบ้านนะย้ายบ้านแต่แถมไม่มีหนึ่งชั้นและแถมมีแค่ชั้นเดียวอีก ผมคิดว่าผมกล้าอยู่ไหมอ่ะ มีร้านค้าเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ขายแล้ว ใครจะอยู่ไหมอ่ะฮะ ก็อาจจะอยู่กันเนี่ยแหละ เดี๋ยวก่อนนะเขาเช่า เดี๋ยวก่อนนะ ตาผม นี่เช่าวันนี้แค่ 10 ปีกว่าหรือเปล่า มันใช่เปล่าเนี่ย ทำไมถึงต้องย้ายบ้านกันด้วย ก็คือ ผลไม้ใช่ไหมมันชอบอยู่ แต่มันชอบนะ โอ้ เฮ้ยเจอสักที เนี่ย ไปดูนะนี่การ์ตูนนี่ อันนี้จำได้เลย แต่เสียใจฮะเดี๋ยวก่อน จำได้อยู่ แต่เสียดายอะมันไม่มีเนี่ย นี่นินจา เนี่ยเป็นการอ่านหนังสือที่น่าจะดีงามที่สุดแล้วแต่ว่า เนี่ย อันนี้ กับอันนี้ก็เจอมันแล้วเราเป็นบทหรือเปล่าเนี่ย รวมวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในของ ซุปเปอร์ฮีโร่ รวมวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในพลัง ของซุปเปอร์ฮีโร่ นี่ไง ราชามดนี่ไงวะโอเค โอ้ ราชามด ต่อ ก่อนนะหน้านี้ ซูเปอร์ฮีโร่ราชามด โอ้ราชามดโอเคเราคงไม่ต้องทำเพจหรอกโอเคเราจะเอานี่ไปด้วย อยู่นานแค่ไหน ยังไงก็ต้องเอาไป โอเคผมน่าจะมารีวิวบ้าน ที่ ว้าว ว้าวรวยโอเค เขาบอกว่าบ้านหรูหน่อย ไม่หรูแน่นอนใครมันจะไปอยู่ โอ้ ผมไม่รู้สึกไม่ค่อยพอใจเลยฮะการที่ต้องย้ายบ้านแล้วแม่งมีแค่ชั้นเดียว สองชั้นน่ะคุ้มค่าในการใช้ถึงแม้จะแคบแค่ไหนแต่ถ้ามีสองชั้น ผมก็จะทำ ผมเป็นคนนิสัยที่ไม่ชอบขี้ในห้องน้ำนะผมจะชอบอั้นเอาไว้ พูดจริงนะคุณอย่าล้อผมนะ ผมพูดจริงเลย อ๋อเชือก เอาไว้ปีนแล้วก็ไป เอาออก เขาน่าจะเอามาทำเป็นบ้าน บ้านใหม่ ผมจะยืนอยู่แถวๆนี้ นานไปหน่อยนะผมมาลงรีวิวเยอะหน่อย เฮ้ยผมรู้สึกเศร้ามาก ไม่รู้นะว่าจะมีคนมา ไม่รู้นะว่ามีคนมา ถ่ายคลิปในที่จะย้ายบ้านเปล่าแต่ผมไม่รู้นะไม่รู้ไม่เคยเจอ แต่สิ่งที่แต่ส่วนมากก็จะมีแต่ ลาก่อนเกมนู้นเกมนี้ที่ไหนได้ไม่หาย โอ้โหข่าวปลอม อันเนี้ยข่าวจริง เนี่ยย้ายบ้านจริงเลยเนี่ยรูปร่างอย่างเงี้ยรูปร่างอย่างเงี้ย ใครมันจะเอาออก ตากแดดตาย ตากแดดตายครับผมพูดจริงเลย ใครมันจะมีบ้านเป็นรูปร่างอย่างนี้ น่าจะบ้านคนจนชัดๆพูดเลยบ้านคนจนนะถ้า ชั้นสองไม่มีหลังคาแต่นี่ ผมมาเดินอยู่แถวนี้นะ มีสิ่ง แวดล้อมในที่นี่ อันนั้นก็คนก่อสร้างนะ คนเสื้อสีส้มๆอ่ะผู้ใหญ่เขา ไม่รู้ดิแต่ตอนนี้ผมเศร้ามาก ย้ายบ้านทำไม แต่ก็ย้ายบ้านไปเถอะ ก็รู้สึกเบื่อนิดนึงนะนี่ แต่รู้สึกดีมากการที่ จะไอโอ้ย แต่ก็รู้สึกดีมากนะการที่มีสองชั้นนะแต่ มันไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวผมก็ดูแต่ด้านล่างตรงแถวๆนี้ไม่ค่อยมีอะไรไม่เซนสวยๆเท่าไหร่นะ คิดถึง กาแฟ มันยังมีอยู่หรอวะเนี่ย มีไม่ใช้เหรอ ใช้ไปเถอะ เมื่อกี้เห็นแล้วเนี่ย ส่วนไม้นี้ เอาไว้ขัดหม้อ พวกนั้นไอ้พวกนั้นนี้หนูไม่ใช้กันแล้ววะ โอเคไปต่อจากห้องน้ำจะสวยเถอะ โอเค ห้องน้ำอย่าไปสำรวจเถอะมันไม่มีอะไรหรอก เพราะมันจะมีดาราอันขี้อยู่ตรงนั้นนะ โอเค โอ้ยก็มาอยู่เลยตรงนี้บทจังวะสำรวจหน่อย ตรงนี้ไม่มีผีหรอก เนี่ยคุณสงสัยมานานแล้วใช่ไหม หรือเปล่า ตอนนั้นผมถ่ายคลิป เอากลับบ้านเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นไม่ได้ย้ายตอนนี้ยังไม่ย้ายยังไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแต่ผมเศร้ามากนะ เศร้าจริงติดถามที่เถอะว่า จะย้ายพรุ่งนี้ แล้วจะนอนยังไง ไม่รู้ดินี่ลองขึ้นไปดู พ่อจะไม่ว่าก็ได้พ่อจะพักก่อนพักเบรก โอเค น่าจะพักเบรกอะ ขึ้นไปได้ไหม ดูกำลัง โอ้มัน เฮ้ย ทำไมฉีก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอ้ ตัวกลมนะ ใช่คนนั้นก็ โอเค โอเคนะครับผมบ้านนี่คือห้องนอน เดี๋ยวตุ๊เป้เลยเขามา ขัดบ้านกันนู่นอันนี้ห้องตานะครับผม โอ้อย่าไปตรงนั้นเถอะมีคนเห็น กุมกุมกุม กุมกุม โอเค รีวิวหน่อย รีวิวให้มากที่สุดผมจะเก็บเกี่ยว อันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดในการถ่ายรีวิวบ้านและถ่ายที่เกี่ยวกับบ้าน ของผม ผมเสียใจ เกี่ยวบ้าน เกี่ยวหนึ่ง มาสำรวจในห้องน้ำเถอะ เงี้ยได้ นี่ครับผมหลังบ้าน ก็เก็บเสบียงโอ้ง่ายๆภูเขา ก็ส่งไหม น่าจะหิว อย่าคลอดลูกนะขอร้องเถอะอย่าคลอดลูกเลย เมื่อกี้ที่ตายไปแล้วหนึ่งตัว เอ้าภูเขาไม่รักแล้วเหรอ โอ้ย นี่คือหลังบ้านตรงนี้นะครับ นั่นคือสาชายหาดโดดา อันนี้ โอ่ง ปีไปให้ได้สำรวจ ไม่ โอ้ นี่มัน ผ้าขนหนูของผม คือผมชอบผ้าขนหนูแบบแข็งๆอย่างนี้นะ แต่อันที่มันแบบ เหมือนกับ ที่มันเหมือนกับ กับแบบเนี้ย มันเช็ดไม่ค่อยออกรู้สึกมันเช็ดไม่ออกไม่ค่อยออกเลยอันเนี้ยออกกว่านี่แข็งๆดี เอาแข็งๆอ่ะ นี่คือจาน ไม่รู้นะว่าเพิ่งล้างมาป่ะแต่น่าจะเพิ่งล้างมาไม่ได้เพิ่งล้างนี่ล้างนานแล้ว ฮะ ดูก่อนนะ พูดถามนี่เดี๋ยวว่า พวกจานพวกนี้ แบบอยู่ตลอดกาลเลยเหรอ ไม่ค่อยเห็นสิ่งนั้นบ่อยเลยนะเห็นแต่ ล้างที่ล้างจานนะมันจะแบบนี้เนี่ย แต่พอล้างจานนะในการล้างจานที่ ส่งวิวไปด้วยแต่ตรงนั้นมีจระเข้นะ แต่มันเคยมีจระเข้มาก่อนแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีละ พูดอย่างนั้นมันก็ยังมีนะไม่ก็คือไม่มีแล้วแหละเจอครั้งแรกก็ หายไปแบบ10 กว่าวิ10 กว่าวิอะไม่ถึง30อะ เอาง่ายๆไม่ถึง30ไม่รู้กี่วินะว่าตอนที่ผมเห็นมัน ทั้งหมดไม่รู้กี่วิแต่ตรงนั้นผมอยากถ่ายคลิปแล้วก็มาให้คนดูมากเลยนะแต่ว่า ผมถ่ายไม่เป็นผมลงไม่เป็นแต่ผมตอนที่ผมนั้นกำลังอยู่ผมเห็นรูปบวกผมก็เลยแบบ ผมก็เข้าไปปุ๊บมีการลงคลิป โคตรสุดยอด นี่แหละต้นกำเนิดของผมก็อย่างนี้แหละ ผมก็เลยรีบหาแอปถ่ายคลิปแล้วก็ ไม่รู้นะว่าไปเจอแอปอะไรมาแต่ว่าเป็นแอปที่ห่วยแตกที่สุดที่ผมใช้มานานจัดเกือบ7 เดือนไม่ใช่7 เดือนเปล่านะ แต่ผมใช้ไอ้ ที่ถ่ายคลิปใหม่แล้วนะ ก็ทุกคนน่าจะเห็น สังเกตหรือเปล่าโคตรทุกสังเกตแน่ ที่ถ่ายคลิปนั้นแบบ อันเนี้ย ไม่รู้ แต่พวกเคก็ทีนี้ มาบ่น คิดถึงมากเลยนะที่เนี่ย เดี๋ยวผมกลับมาในอีก10 ปีข้างหน้าในอนาคตอะไรเงี้ย ผมอาจจะได้ มาทำอะไรที่มันดีกว่านี้ก็ได้ แบบมารีวิวคลิปนี้ ตัดต่อด้วยนะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ดีที่สุดแล้วก็ได้
ใช่ ตรงไหนเนี่ย ใบละสอง
อ๋อ อันนี้แบบเหมือนแบบ รูปกิ่งไม้อันนี้สีฟ้าที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน โอ้โคตรเยอะ3 อัน นี่จะเกี่ยวมากนัก อ่ะรีวิวบ้านให้เยอะที่สุดอ่ะตะปู ตะปู ตะปูนี่น่าจะสำคัญในเรื่องนี้ แต่มีวงแหวนอยู่ด้วย น่าจะโดนวงแหวนนี่มันน้ำมาแล้วอุ้ยแต่ผมเห็นครั้งแรกนะเนี่ยไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยบ้าน คนอะไรวะลงมาเกือบ มาอยู่มาเป็นปีแล้ว ไม่เคยสังเกตนั่นเลย แต่แถวนี้ คือพวกหมอนโบราณ ผ้าโบราณอันนี้มันเกี่ยวกับโบราณทั้งนั้น นะประวัติศาสตร์เนี่ย ของเก่าๆนั่นแหละอันนี้ ไม่รู้นะว่าอันนี้ อันเก่าของผมเปล่า กระเป๋าไปโรงเรียน แต่ตอนไปโรงเรียนก็เห็นนะว่าผมนั้นจะชอบพิมพ์ว่าโรงเรียนบ้านหน่วยกลางแต่ผมก็รู้สึกกลัวๆแปลกๆนะเราพูดไปแบบเต็มๆโรงเรียนเลยอ่ะ เราอาจจะโดนอะไรว่าหรือเปล่าถ้าเรานั้นไปเห็นหลักฐานที่แท้จริงของโรงเรียนผมอ่ะ ดูดิคุณอย่ามานั่นกับผมนะ ถ้าเราย้ายไปโรงเรียนอื่นเขาเคยสอนอยู่ว่าถ้าเรานั้นย้ายไปโรงเรียนอื่นแล้วเราทำตัวนิสัยเหมือนโรงเรียนเก่าที่พวกเรานั้นทำกันอ่ะ เขาก็จะว่าแล้วก็ มาเหยียดหยามใส่โรงเรียนพวกเรา แต่เขาไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนอะไรเขาไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนพวกเรานั้น จากที่ก่อนที่จะย้ายอ่ะคือโรงเรียนอะไร แล้วก็เก็บไปเถอะ มาบอกประวัติของบ้านหลังนี้ แล้วก็จากโรงเรียนด้วยนะ การเก็บเกี่ยวทุกอย่าง ที่ แต่อ่างนั้นเป็นอ่างที่แย่ที่สุด เอาไว้แบบไม่รู้ดิ ไม่รู้มันเป็นอ่างอะไรนะแต่ว่าตอนนี้ไม่กี่นาทีละอีกแค่1 นาทีกว่า ผมก็จะปิดคลิปนี้ละแต่ผมอ่านได้แค่15 นาที20 กว่าวิ28 หรือ 27เนี่ยแหละ แต่ก็ ให้มันเกิน15 นาทีอย่างเช่นเกินประมาณ3 วิ ผมไม่นะ ต้องรีวิวบ้านนี้ นี่นะบ้าน นู้นบ้านนี้บ้านนั้นห้องน้ำปกตินะปกติ โอ้ยเนาะ ตอบแล้ว มันเดี๋ยวมันเปลืองไฟ โอ้ไม่นะเก้าอี้ โอ้ใหญ่นะเฮ้ยใหญ่จังวะ เมื่อกี้ที่เห็นมันไม่ใหญ่นะ โอ้แต่ตอนนี้จะหยุดคลิปแล้วอ่ะไปกัน1 2 10